เบื่อ
อุ้ย
ไม่ต้องมายุ่ง วันนี้วันอะไร
วันเกิดพ่อเธอวันเกิดแม่เธอวันเกิดพี่เธอวันเกิดหมาวันครบรอบเราวันที่เราไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันวันที่เธอถอยรถชนวันที่เราไปดูแมนยูวรรณคดีวรรณยุกต์วรภา
วันนี้วันอะไร
จะวันอะไรอ่ะ มันก็ไม่สำคัญหรอกนะ เพราะเราอ่ะ สะสมคะแนนให้เธอตลอดเลยนะ
ที่รัก วันนี้วันอะไร
อยากกินลำไยเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาพาไปซื้อนะ
วันนี้วันอะไรอ่ะ
เธอรู้ไหม วันอะไรอ่ะมันก็ไม่สำคัญหรอกเพราะเราอ่ะคิดถึงเธอทุกวัน เราอ่ะสะสมคะแนนให้เธอตลอดเลยนะ You are the one
วันนี้วันอะไร
อุ้ย จะวันอะไรมันก็ไม่สำคัญหรอกนะ
เบื่อ
งั้นเอาคะแนนเราไปแลกให้หมดเลย
วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันนี้เป็นวันสงกรานต์ เธอ จะวันอะไรอ่ะมันก็ไม่สำคัญหรอกนะ เพราะว่าเราอ่ะ
เพราะเราอะ
คิดถึงเธอทุกวัน
คิดถึงเธอทุกวัน
เห็นเส้นสีแดงตรงโลโก้นี้ปะ รู้ไหมมันหมายความว่าอะไร
ตัว L
L O V E.